ห้าร้อย กริยาภาษาอาหรับที่ควรจดจำ ชุดที่ หก คำที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อย สองร้อยห้าสิบเอ็ด หวัง รอจา ยารจู อุรจู รอจาอัน สองร้อยห้าสิบสอง ทำซ้ำ รอดดาดา ยุรดดิดู รอดดิด ตารดีดัน สองร้อยห้าสิบสาม ปรารถนาต้องการ รอกิบะฟี รอกิบะ ยารกบู อิรกบ รอกบะตัน สองร้อยห้าสิบสี่ ไม่ปรารถนา รอกิบะอัน รอกิบะ ยารกบู อิรกบ รอกบะตัน สองร้อยห้าสิบห้า ปฏิเสธ รอฟฎอยารฟุดู อุรฟุด รอฟดอน สองร้อยห้าสิบหก พลาดเท้า สะดุด ซัลลายะซัลลู ซัลลา ซัลลัน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ทำผิดประเวณี ซานา ยัซนี อิซนี ซินัน สองร้อยห้าสิบแปด แข่งขัน นำหน้า ซาบะกอ ยุซาบิกู ซาบิก มุซาบะกอตัน สองร้อยห้าสิบเก้า ด่าทอ ซับบะ ยะซุบบู ซุบบะ ซับบัน สองร้อยหกสิบ ว่ายน้ำ ซาบะฮะ ยัสบะฮู อิสบะฮ ซิบาฮะตัน สองร้อยหกสิบเอ็ด กล่าวสดุดี ซับบะฮะ ยุซับบิฮู ซับบิฮ ตัสบีฮัน สองร้อยหกสิบสอง นำ ซาบะกอ ยัสบิกู อิสบิก ซับกัน สองร้อยหกสิบสาม ดึง ซะฮะบะ ยัสฮะบู อิสฮับ ซะฮบัน สองร้อยหกสิบสี่ ร้อน ซะคอนา ยัสคุนู อุสคุน สุคูนะตัน สองร้อยหกสิบห้า ขโมย ซะรกอ ยัสริกู อิสริก สริกอตัน สองร้อยหกสิบหก พยายาม เดินไว ซะอา ยัสอา อิสอา ซะยัน สองร้อยหกสิบเจ็ด อนุญาต ซะมะฮะ ยัสมะฮู อิสมะฮ ซัมฮัน สองร้อยหกสิบแปด ตั้งชื่อ เอ่ยชื่อ ซัมมา ยูซัมมี ซัมมี ตัสมียะตัน สองร้อยหกสิบเก้า เบื่อ เอือม ซะอีมา ยัสอามู อิสอัม ซะมัน สองร้อยเจ็ดสิบ เข้ามามีส่วนร่วม เข้าเป็นหุ้นส่วน ชารอกะ ยูชาริกู ชาริก มุชารอกะตัน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดึง ชัดดะ ยะชุดดู ชุดดะ ชัดดัน สองร้อยเจ็ดสิบสอง รู้สึก ชะอารอ ยัชอุรู อุชอุร ชูอูรัน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ร้องทุกข์ ชะกา ยัชกู อุชกู ชักวัน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ สงสัยระแวง ชักกายะชุกกูชุกกาชักกัน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ดม ชัมมายะชุมมูชุมมาชัมมัน สองร้อยเจ็ดสิบหก เชื่อ ซัดดะกอยุซัดดิกูซัดดิกตัสดีกัน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทำ ผลิต صنع يصنع اصنع صنعا สองร้อยเจ็ดสิบแปด ทำอาหาร طبخ يطبخ اطبخ طبخا สองร้อยเจ็ดสิบเก้า อธรรม ظلم يظلم اظلم ظلما สองร้อยแปดสิบ ยังคง ظل يظل ظل ظلا สองร้อยแปดสิบเอ็ด ปรากฏ ظهر يظهر إظهر ظهورا สองร้อยแปดสิบสอง นับ عد يعد عد عدا สองร้อยแปดสิบสาม เสนอ แสดง عرض يعرض اعرض عرضا สองร้อยแปดสิบสี่ ต้ม غلى يغلي اغلي غليا สองร้อยแปดสิบห้า ร้องเพลง غنى يغني غني تغنية สองร้อยแปดสิบหก ชอบมากกว่า โปรดปราน فضل يفضل فضل تفضيلا สองร้อยแปดสิบเจ็ด รับประทานอาหารเช้า أفطر يفطر أفطر إفطارا สองร้อยแปดสิบแปด ทำหาย فقد يفقد افقد فقدانا สองร้อยแปดสิบเก้า ต่อสู้ قاتل يقاتل قاتل قتالا สองร้อยเก้าสิบ นำทัพเป็นผู้นำ ขับ قاد يقود قد قيادة สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ใกล้ قرب يقرب اقرب قربا สองร้อยเก้าสิบสอง กระโดด قفز يقفز اقفز قفزا สองร้อยเก้าสิบสาม ปิด قفل يقفل اقفل قفلا สองร้อยเก้าสิบสี่ พบปะ لاقى يلاقي لاقي لقاء.
สองร้อยเก้าสิบห้า จับ ยึด أمسك يمسك أمسك إمساكا สองร้อยเก้าสิบหก ครอบครองเป็นเจ้าของ ملك يملك املك ملكا สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เรียก เรียกร้อง نادى ينادي ناد نداء สองร้อยเก้าสิบแปด ยื่นให้ มอบให้ ناول يناول ناول مناولة สองร้อยเก้าสิบเก้า กระจาย نشر ينشر انشر نشرا สามร้อย พูด เปล่งวาจา نطق ينطق انطق نطقا.